โอ้ยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีปู่ย่าตายายลุงป้านาพ่อแม่พี่น้องท่านก็ผมนะวันนี้ผมก็มาที่โรงเรียนหลังจากที่ผมหายไปเป็นเดือนเลยนะครับก็ผมรู้ว่าคนหน้าตาหล่อของผมเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดถึงผมอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็คิดอะไรไม่ออกนะคอนเทนต์ตันนะครับในสมองหมดแล้วนะ ก็พูดเร็วเหมือนเดิมครับตื่นเต้นนะคิดถึงทุกคนนะครับก็วันนี้จะมาทำแบบวิชาแบบขนมแบบผม เคยเรียนที่อิตาลีไงตอนนั้นเขาสอนผมทำพิซซ่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมไปซื้อน้ำมันก่อนนะที่โรงอาหาร วันนี้จะเป็นไงก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม เชี่ยเปียกเที่ยเลยเนี่ย
เอาละ
นี่ครับไม่เปียกอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำมันนะครับนี่ก็ เดี๋ยวตัดไปตอนถ่ายเพื่อนๆทำขนมเลยนะครับไป ไม่ต้อง
ตอนนี้กำลังเดินกลับครับ
อะไรมึงอัดเหรอ
เดินกลับอยู่ครับ
ดูความวุ่นวายของผู้ชายกันนะครับดูความวุ่นวายของผู้ชายถ่ายดูความวุ่นวายครับทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาไก่สู้ๆเอาไก่สู้ๆเอาไก่สู้ๆใจจริง
สวัสดีครับผมไก่
ก็หนึ่งถ้วยที่ครูบอกครับ ใช่ครับ
นี่ครับ
อะไรครับ
ตอนนี้
สวัสดีครับ
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างใน
ไกลคล่องไหมครับ
อ๋อตอนนี้เขายังไม่คล่องครับ เพราะว่าเขายังแบบ
ครั้งแรกอยู่ใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับถ้าแบบอย่างผมก็จะคล่องหน่อย
อ๋อ แล้ว ลงเลยเขตไม่โชว์แบบสเต็ปเชฟอิตาลีให้ดูหน่อยครับ
อ๋อผมไม่ได้เชฟอิตาลีครับผมเชฟแอฟริกาครับ
ขอบคุณมากครับจะไม่ได้คนเลย โอ้ยเฮียครั้งแรกคนยังไงวะคนอย่างนี้
ตอนนี้GODZer0เขากำลังทำอยู่นะครับใช่เลยครับ เจ้าของช่องครับ
ถ่ายที่นี่
อยู่บ้านก็ไม่ใช่ที่ตีเหมือนกันว่ะ
นี่ครับ
อยู่บ้านก็ไม่ใช่ที่ตีเหมือนกัน
มันเหนียวๆไงวะเฮีย
อยากออกช่องGODZer0ครับติดดังเกาะดังก่อนหน่อยเกาะดังหน่อย
ตามสูตรครับ
ตามสูตรครับ
ปกติใช้ข้างขวา
ไม่งั้นหกแล้วไม่เสียฟ้า
อดแดก
จะเห็นได้ว่าGODZer0เขาเซียนมากเลยนะครับตอนนี้
อดแดกไอ้เหี้ย
ใช่ไหมครับคุณจอยครับ
ใช่ครับเซียนมากครับ
เป็นพิธีกรแทนกูดิ
ไปต่อให้คนอ่านอ่ะ
ตอนนี้GODZer0เขากำลัง คนอยู่นะครับ
สวัสดีครับเกต
ครับ
ในเชฟเหลืออะไรครับตอนนี้ของเรา
อ๋อวันนี้เชฟผมรอนี่ครับผมรออันนี้สุกครับรอโดนัทสุกครับ เดี๋ยวมันสุกก็คุณจะได้กินเลยครับ
มั่นใจไหมครับว่าฝีมือคุณจะอร่อยครับ
โอ้มั่นใจเลยครับ100%ครับว่าอร่อยแน่นอน
ผมมาเราดูกันนะครับฝีมือผู้ชายก็ไม่แพ้ผู้หญิงนะครับผม
ผู้ชายก็ไม่แพ้ผู้หญิงนะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายตอนเปิดสวยๆนะครับ สวัสดีครับครูครับตอนนี้โดนไล่ออกมาล้างจานแล้วเหรอครับ
ครับผม ไม่ได้โดนมาล้างเองครับ
อ๋อครับไหนเดี๋ยวไม่เหลือให้ผมทำเลยเหรอครับเนี่ย
ผมคนเดียวก็ไหวครับ
หมดยังยังไม่หมด
ช่วยกันแดกให้หมดด้วย
นี่
มันน่ากลัวจังวะ
ผมเป็นไงบ้างครับเพื่อน
อร่อยค่ะ
ดังๆอ๋อ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
โดนี่หมายถึงโดนัทหรือช็อกโกแลตชิพครับผม
ช็อกโกแลตชิพ
ยังเหลืออยู่เลยนะครับหลักฐานครับผม บอกว่าช็อกโกแลตชิพอร่อยไหม เพราะว่าขอแต่ช็อกโกแลตชิพไม่ได้ขอกินโดนัทเลย
ช็อกโกแลตชิพอร่อยมาก ไม่เป็นโผย
ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
โดนัทกลุ่มผมกลุ่มเราอร่อยไหมครับผม
อร่อยมากครับรู้จักนี่ครับ
นี่จัดจานนะครับกลุ่มผมในที่หนึ่งของวนยนะครับผม ว่าจะไปสมัครต่อที่อิตาลีนะครับ
ว่าจะเปิดร้านอยู่ครับ
จอร์จครับเป็นไงบ้างครับกลุ่มเรา
อร่อยอร่อยมากครับทำ มันทำดีเหมือนหน้าตาครับ มันทำดีเหมือนหน้าตาครับ
หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทขนาด
ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถึงว่าเหรอครับ รสชาติของกลุ่มผู้ชายเป็นไงบ้างครับ ครับครูครับ
อร่อยมากแล้วก็มีความสามัคคีกันดีมากเยี่ยม
ครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
แป้งนุ่มแป้งนุ่มเต็ม10ก็ให้10เลยให้ 10 ยก
ครับขอบ
Yeah, boy.
โอเคค่ะเก่ง
สวัสดีครับเชฟเขต
สวัสดีครับ
กลุ่มเราครูเขาบอกว่าไงบ้างครับ
กูก็บอกว่าดีครับอร่อยครับ
แล้วคุณเชฟใหญ่นะครับตัดสินของกลุ่มเราครับเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับผม
เต็ม10ให้100เลยครับเพราะว่าเก่งที่สุดแล้วครับ
หยิบกินโชว์สักชิ้นนะครับ
ไม่กินครับ
กินนะครับ กินครับผม <laughs>